เวลาไม่อาจ ย้อนกลับไป แต่เวลา มีให้เรา เริ่มใหม่ เสมอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น สวยๆยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่สองครับ สวยๆโดนๆใจเลยครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆเก่าๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ ตอกโค้ดภาษาจีนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆโดนโดนใจเลยครับ มีสององค์ครับนำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ น่าจะเป็นสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับมีคราบลาลักด้วยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหล่อ พระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ องค์ที่สองครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ ผงสุพรรณเนื้อดินครับลงรักครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ น่าจะเป็นพระถ้ำเสือครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สวยบาดใจครับบาดตาบาดใจครับ เด็ดทุกองค์ครับสองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระสมเด็จครับ สวยงามครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆเลยครับมีหยักใยขึ้นด้วยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักปิดทองครับ ลงรักปิดทองครับข้างหลังหลังกาบหมากครับ หลังกระดานครับสวยๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ด้านหลังปั๊มตายางครับรูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อโตเนื้อดินครับ ถักลวดเก่าครับ หลวงพ่อโตกุบางกระทิงครับจังหวัดอยุธยาครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูครับ ด้านหลังเป็นกองครับ ปีหนึ่งสามครับเหรียญเสมาครับ น่าจะเป็นเหรียญพ่อแก่ครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ หลังตัวอุครับ น่าจะเป็นเจ้าคุณนอครับ เจ้าคุณนรรัตน์วัดเทพศิรินทร์ครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆราคาบางๆเบาๆครับ ไม่แรงอย่างที่คิดครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รัก หมด ใจครับ ขอบคุณครับ